สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรามาเริ่มต้นคลิปปีใหม่ ด้วยการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า บรรยากาศริมทะเล เมืองประจวบคีรีขันธ์ สวยงามและผ่อนคลายค่ะในวันที่ หนึ่ง มกราคมของทุกปี ที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จะมีพิธีตักบาตรในตอนเช้า หลังจากนั้นก็จะเป็นงานขึ้นเขาห่มพระ พาท่องช่องกระจก เถลิงศกรับพรปีใหม่ค่ะ งานขึ้นเขาห่มพระ ก็คือประเพณีแห่ผ้าห่มองค์พระเจดีย์ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเขาช่องกระจกค่ะ เมื่อพิธีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแล้วเสร็จ ประชาชนทั้งชาวไทยชาวเทศก็จะมาร่วมลงชื่อ และเขียนข้อความขอพรต่างๆไว้ที่ผ้าห่มองค์พระเจดีย์ค่ะ องค์พระเจดีย์ที่อยู่บนยอดเขาช่องกระจกนั้น เป็นพระเจดีย์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กล่าวกันว่าพิธีแห่ผ้าห่มองค์พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั้น เริ่มขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นการแสดงความเคารพสักการะองค์พระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ พร้อมทั้งขอพรปีใหม่ เพื่อให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ และเป็นการสานต่อตามรอยองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ นอกจากนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจในการสร้างพลังสามัคคี ทั้งประชาชนชาวประจวบ นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ในประเพณีแห่ผ้าห่มพระนี้นะคะ ไม่จำกัดเพศ ไม่จำกัดวัย ไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา แม้กระทั่งอายุก็ไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะคะ แต่ทว่าหากใครมีความศรัทธาหรือมีกำลังแรงกายแรงใจนะคะ ที่จะเดินขึ้นเขาช่องกระจก ซึ่งมีบันไดทั้งหมด สา ร้อยเก้าสิบหก ขั้น ก็สามารถร่วมงานนี้ได้ทุกคนค่ะ คราวนี้เรามาทำความรู้จัก เขาช่องกระจก วัดเขาช่องกระจก หรือวัดธรรมิการามวรวิหารกันค่ะ วัดธรรมิการามวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารค่ะ สังกัดธรรมยุตกนิกาย ชาวบ้านจะพาเรียกกันง่ายๆว่า วัดเขาช่องกระจกค่ะ ในอดีตนั้น เขาช่องกระจกอยู่ในการดูแลของจังหวัดประจวบนะคะ เขาช่องกระจกตั้งอยู่ในตัวเมืองประจวบค่ะ ใกล้กับอ่าวประจวบเลยนะคะ เขาช่องกระจกมีลักษณะเด่นก็คือ จะมีช่องเขาขนาดใหญ่ ใกล้กับยอดเขาทางด้านทิศเหนือค่ะ ซึ่งเกิดจากกระแสลมและฝนตามธรรมชาติค่ะ เมื่อเรายืนอยู่ข้างล่างนะคะ และมองขึ้นไปบนเขา ก็จะเห็นลักษณะช่องโหว่ คล้ายกระจกใสบานใหญ่ค่ะ ส่วนบนยอดเขานั้นเป็นที่ประดิษฐานพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ และรอยพระพุทธบาทจำลอง ผู้ที่ริเริ่มสร้างรอยพระพุทธบาทจำลอง บนยอดเขาช่องกระจกนั้นก็คืออำมาตย์เอก หม่อมเจ้าทองเติมทองแถม ท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านเป็นผู้ว่าลำดับที่ แปด ของเมืองประจวบค่ะ ในครั้งนั้นหม่อมเจ้าทองเติม พร้อมด้วยคณะญาติพี่น้อง ตั้งใจสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไว้ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชาค่ะ เมื่อวันพฤหัสที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คณะกรรมการจังหวัดประจวบ นำโดยพันตำรวจเอกตระกูลวิเศษสิริค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ได้พร้อมใจกันมอบถวาย พระพุทธบาทจำลองและเขาช่องกระจก ให้อยู่ในการดูแลของวัดธรรมิการามวรวิหารค่ะ ในครั้งนั้นท่านพระเทพสุทธิโมรี หรือหลวงพ่อปิ่น ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะคะ หลังจากที่ได้รับมอบให้ดูแลเขาช่องกระจกแล้ว ทางวัดธรรมิการาม ก็ให้มีการจัดงานประจำปี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ต่อมาเมื่อวันศุกร์ที่ สาม มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้มีพระประสงค์จะถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อบรรจุบนยอดพระเจดีย์บนเขาช่องกระจกค่ะ และเมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพร้อมกับพระเจดีย์อันล้ำค่า ที่ทรงสร้างขึ้นจากกรุงเทพมหานคร มาพักไว้ณวังไกลกังวลค่ะ พอถึงรุ่งเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เวลา เจ็ดโมงสามสิบนาทีตอนเช้านะคะ พระองค์ท่านได้เสด็จมาถึงมณฑปพิธี วัดธรรมิการามวรวิหารค่ะ จากนั้นก็เสด็จขึ้นไปยังพระเจดีย์บนยอดเขาช่องกระจก แล้วทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าบรรจุไว้ในบุษบกองค์พระเจดีย์ค่ะ จากนั้นพระองค์ท่านทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นพระหน่อของต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาประเทศอินเดียค่ะ พระราชพิธีในครั้งนั้นถือได้ว่าเป็นพระราชพิธีมหามงคลยิ่ง ดังนั้นทุกวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี จึงได้มีพิธีห่มพระตามรอยพ่อ ท้ายนี้ มาม่าบลูขออาราธนา องค์พระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเจดีย์ โปรดอำนวยอวยพรอวยชัย ให้พวกเราที่ได้ชมคลิปนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ